สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่วุฒิหรือตลาดหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่3เดือนธันวาคม พุทธศักราช2565ครับ ตอนนี้พี่น้องก็เกี่ยวข้าวสิแล้วแล้วนะครับงัวกำลังเข้ามานะครับ ตอนนี้อยู่หมู่หนึ่งก็มาแต่หมู่บ้านจะมาแรงครับ มาเมื่อคืนก็มีเป็นตลาดใหญ่มีนายห้อยนายห้างมาหลายครับ ตลาดหนองแกเฮา จะได้นำเรียนราคาสอบถามราคางัวพี่น้องเบิ่งว่าสนาม ตลาดหนองแก เสาร์นี้ได้เป็นจังไดนะครับเอาพี่น้องชมบรรยากาศครับ รถกำลังเข้าครับงัวกำลังเข้ามา มีร้านค้าร้านขายนะครับแนวอยู่แนวกินก็มี สวัสดีสวัสดีพ่อลุงมาเด้อก็ว่าเอาเที่ยวขามขึ้นไปติ
ว่าราคามา
ครับเอาสำหรับช่วงนี้จะได้พี่น้องก็อดเอาซะก่อนครับเด้ออดสาซะก่อนครับเพราะว่าพี่น้องก็
เอาบ่เปิดเท่าไหร่พ่อลุงนี่ เปิดเท่าไหร่ ที่ตัวละ 22,000
เขาก็เกี่ยวท่านแล้วยังหลายเนาะครับเนาะ ทางเลนของเฮานี่
งวดเถอะครับ
รถเกี่ยวเรื่องบ่ได้ครับกับเกี่ยวมือครับเกี่ยวมือก็ใช้เวลาจักหน่อย
ตัวละ 22,000 ต่อรองได้คือเก่าครับ งวดเถอะ
ดูนี่ยังหลายเนาะครับเนาะทั้งด้านนอกนี่
ตัวใหญ่นะครับ สูงร้อย
เกี่ยวเขาบ่ทันแล้วครับ
สูสี 103 ทั้งคู่นี่ครับ
ถ้าเกี่ยวเขาแล้วก็สิหลายครับงัวควายก็สิหลายคือเก่า จังไดก็อดใจรอจังหน่อยครับ ก็ค่อยหลายขึ้นไปเรื่อยๆครับ คนละคนกับพ่อมาพ่อกลับ
คืออยู่ พอลุงต่อรองได้เนาะใช่ล่ะ
พ่อไปเอาเข่าครับ
เอามาจากโตบ่นี่
เอาเข่าขึ้นจากน้ำ
มาสองตัวนี่ละ
โอ้มาจากไสพอลุง
มาจากจังหารนี่
มาจากจังหาร
แม่น
ต่อรองได้
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรว่าพอลุง
ต่อได้หลายบาทผมบ่มีโทรศัพท์นะครับ
ฝาก เอาพ่อหยัง
บ่รู้จักโทรศัพท์พ่อหมัน
พ่อ ฮะ
พ่อหมัน
พ่อหมานบ้
บ้านจังหัน
านจังหารเนาะถ้าพี่น้องสนใจ
ไปพี่น้อง
ครับไปถามหาพ่อหารเบิ่ง
เอาขั้นไหนลงเรียบร้อยก็เคลื่อนออกมาเด้อ
เนี่ยบักรูปล้อนี่
อาจจะลบเชือกเฟอร์ครับอาจจะขั้นลงเรียบร้อยก็เคลื่อนออกมาครับ
ไส ของไผนี่
ของเพิ่น
เท่าไดอ่านี่
25,000
25,000 25,000สีแดงดีอยู่นี่25,000ตัวนั้นแม่นมาผม25,000สูงสูสีน้ำกันครับ ถึกๆแล้วเนาะพ่อลุง <laughs> เอาไปนะครับขออนุญาตยางนะครับเด้อ ถึกตัวละเศร้ากว่าหน่อยๆนะครับลดได้พุ่นละ สวัสดีอ่ะ แม่สาวบ่
แม่สาว
ลูกไผอ่ะ
ลูกมากันสัตว์นี่แหละ
ฮะ
สัตว์นี่แหละ
ลูกสติงเล่โอ้สีแดงดีเลย สูงร้อยเท่าไหร่ล่ะนี่
ยักเหนียวขารถผู้ขาเป็น
สูสี103แล้ว บ่ทันถึง27 28 29อยู่แถวนี่ล่ะดิ
แม่น
จะได้เท่าไหร่อ่ะ
เปิดไป อัน1,100 40,000
40,000
แม่นเขาจะก็เจ้าตัว
ครับผมห้าเพิ่น
ต้องห้องใส่กับมาขาย
โอ้สีแดงดีอยู่ครับหางก็ใหญ่อยู่ แข้งขาก็ใส่ได้41,000ครับ ต่อรองได้เนาะอาเนาะ
ตัวอะไร
มาจากไสงัว
อุ้ยจังหันหัวเนาะ
มาจังหาร รับส่งเพิ่นบ่
โอ้ยอย่าเห็นไปส่งโสยิดล่ะ
เออเว้ากับเพิ่นละหารถให้เพิ่นก็ได้ดอกเพิ่นหาเอาก็ได้เนาะ
หารถบ่เงินดอกรถ
เออฝากเบอร์โทรด้วยอ่ะ
093
093
439
439
0536
0536เอามันมานะครับขอบคุณครับ
พวกมันก็คือกันเด้อ
ผมถึงกับแม่นบ่
แม่นละเนาะ
โอ้เท่าไหร่นี่
ถามยายกินเราเปิดได้บาท
75,000ลูกแม่ให้ลูกผู้ครับ ลูกแม่ลูกไผ ลูกสติงเล่แม่ผสมอีกไปอันนั้น จักเดือนแล้ว โอ้ ผสมพริกแดง อ๋อครับ12พฤศจิกา สูง140ไปนี่ ประมาณ140สูสีแหละครับว่าได้ก็สู ครับ35ขึ้นละย่าง ลูกสติงเล่ครับก็สีแดงดีอยู่ โคน ได้อยู่
ก็บาทกับแม่ลูก
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ อันเดียวกันนั่นวะเอามันๆครับขอบคุณครับ
ไม่บาทหรอ
เบิ่งแม่นี่ครับ สูงเนี่ย หางหลากดินเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่กัน135,000บ่
135,000ครับราคาเปิดไว้ก็ได้วันนี้ลูก
มันเป็นลูกไผ่
SK520 ครับ
อ๋อ มันผสมไปเดี๋ยวนี้
ผสมแล้วครับ
ผสมไผ่ล่ะ
ผสมมา KF31 ครับผม
ได้ ได้จักเดือนแล้ว
ได้6 เดือนพอดีครับ
เศร้าแล้ว
ครับผม
เรียบร้อยรับประกันทุกอย่าง
เรียบร้อยรับประกันทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิ
ตัดตำนี้ครับ
สูง105ไป
150บวกแน่นอนครับผม
ครับผม โอ้แข้งขาก็ดีครับ
ใหญ่ยาวงาม
เรียบก็งามอยู่
หาเลี้ยงกะ หนาพลาด
นมสีวะ
นมซีครับ
สีแดง
หาหกกับผู้ยืนขายครับ
<laughs> นี่แหละมันจักมวน135,000ครับง่วงมาจากไสอ่ะ
ขอนแก่นครับผม
โอ้135,000โอ้พุกหางกันใหญ่ครับหางกันยาวแดงสีก็ได้ครับติดบด ต่อรองได้รับส่งกิโลครับ
ส่งฟรี100 โลครับ
ครับผมหาฝากเบอร์โทรเนี่ย
093ครับ
093
564 1404
564 1404ห้อยยัง
ห้อยเน็กครับผม
ห้อยเน็ก
ครับผม
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
เอามันหมานะลูกเด้อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
งัวกำลังเข้ามาครับ เศร้าอยู่ สบายดีอ่ะ
ครับผม
แม่ท้องบ่
แม่บ่ครับแม่ท้องว่าง
ท้องว่าง
ฟันน้ำนมท่านได้ขึ้นครับ
จักหวานแม่นี่มันหนา
ที่สามครับฟันน้ำนมท่านได้ขึ้นอยู่หัวหน่อยๆอยู่
โอ้ 43,000 บาท
ประกันตำนี้
สูงร้อยเท่าไดอ่ะ
สูง130บวก
โอ้ไผ่ไง43 บ่แม่นติมัน
ครับผมที่สาม
เปิด43,000ครับ ท้องว่าง
ท้องว่างหัวฟันน้ำนมท่านได้ขึ้นอยู่
ครับ
หัวหน่อยๆหัวท่านได้เต็ม2 ปีออกแล้ว
แม่ลูกนี่เด้
แม่ลูก67,000ครับแม่ผสม31มาแล้ว
67,000 จักเดือนแล้ว
3 เดือนครับ
ตรวจท้องไป
บ่ทันตรวจก็ได้คันที่ซื้อตรวจเลย
อันนี้ลูกไผ่นี่
ลูกบ่ลูกตัวนั้นเป็นลูกชาวบ้าน
โอ้แม่เขาผูแม่
ตัวแม่ครับ
เปิดไว้เท่าไรก็เอา
เปิดได้67,000ครับ
67,000 67,000ต่อรองได้สูง
140บวก
140บวก แม่ลูกครับ
ลูกแรก
ลูก สีกระแดงงามอยู่เป็นตะไปเลี้ยงอยู่
ง้อในลูกตัวเดียว
ครับผม
ว่าท่านพ่อครับตัวนี้ง้อหนึ่งง้อ
งัวมาจากไสอ่ะ
เราอาจสามารถครับ ตัวนั้นท้องตัวได้67,000แม่ลูก
ครับ
อาจสามารถครับ
ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
084
084
675
675
4025
40ต้องห้อยยังก่อ
หอยม้วนครับ
ห้อยม้วน
ครับผม
อาสามารถเนาะอ่านเนาะมัน
ครับครับ
ขอบคุณครับ รับส่งคนจักโล
ก็ประมาณ50 โลขึ้นละ
ครับผมครับขัดไก่ก็จังบอกกันเนาะ
จังบอกกันไหม
ครับผมขอบคุณ
ขันอยู่ไกลบอกกันได้อยู่
ครับขันอยู่ไก่บ่ต้องเอากันไปส่งรถ
แม่นมันบอกกันได้ว่าถ้าบอกถือกันไม่อยากจะเม
ครับ ไปได้อเด้อ
ครับครับ
สวัสดีครับ ป้าคือสีแดงองตรงครับเถอะนี่ ลูกไผล่ะนี่
จัก ต้นจังลูกซีไว้
ครับ อยากได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อยากได้47
47,000 บาท สูง130บวกครับ เป็นยัง 47,000ครับสี บากๆเลยเลย ติดโบสอยู่ 47,000แม่ลูกเลยอ่ะ
ฮะ อันไหน
นี่แม่ลูกครับ
ตัวนี้ ประมาณได้8 เดือน
แม่ลูกกันบ่นี่
ทับกาเล็ดบ่
โอ้อยากได้เท่าไหร่มันอ่าน
ตัวนี้57
57,000ประกันท้องแล้ว
ท้องได้8 เดือนแล้ว
โอ้
ทับกาเล็ดไว้
ตัวนั่นเด้
ตัวนั้น47
47คือกัน
ลูกซีไว้
ลูกซี่ไว้ เป็นยัง สูง130บวก104 104อยู่ตรงแม่ แม่สาวนี่ก็40,000ได้จักโตเหรออาเดินนี่ ได้จักโตเหรองัว
บ่ทันไหนเด้ครับผม บ่ทันไหนหยัง
เอาต่อรองหน่อยเนาะอาเนาะ
ไปดอกไม้ก็เสียพี่ก็พาไปเอาสองพวง
โอ้ ฝากเบอร์โทรให้นะ
093
093
164
164
8649
8ยังก่อ
8649
8649จากไสอา
จากพนมไพร
สมัติ พนมไพรเตี่ยมันหมานะครับขอบคุณครับ นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศเลย นี่มันก็เต้นยอกๆ ลูกกันแม่ลูกแม่นี่บอกครับนี่ อยากได้เจ้าบาทอ่านนี่ ฮะ
คันนั้นบ่
ฮะ
คันนี้มันสีล่างๆบ่ว่าหรือมันบ่กัน
แม่ลูกครับ กำลังต่อรองกันอยู่ เอาฝากต้อนพี่น้องสักนิดครับ กล้องเป็นหยังล่ะมันยับยับสบายสบายดีเดี๋ยวปรับใหม่กันครับ